คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนากล่าวร้ายผู้อื่น เป็นเพียงแค่การสอบถามความคิดเห็นส่วนบุคคล และหลังจากจบเกมพี่มินจะขอโทษผู้เล่นทุกตา ทำไมคนถึงชอบซ้ำศพกัน การซ้ำศพมันผิดไหม ถ้าหากเราโดนซ้ำศพมันหมายความว่าเราถูกเหยียดว่าเล่นกากหรือเปล่า แล้วถ้าหากเราซ้ำกลับเขาจะโกรธไหม เราไปสอบถามความคิดเห็นของคนเล่นเกม Free Fire กัน รวมถึงคนที่เขาซ้ำศพเราด้วย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ เพื่อนๆเคยโดนซ้ำศพกันบ้างไหม แล้วเพื่อนๆหัวร้อนหรือเปล่าเวลาโดนซ้ำ การซ้ำศพหมายความว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงไปที่กล่องศพของเรานะคะ ซึ่งการยิงซ้ำตัวดาวแบบนี้ยิงให้ตายถือว่าไม่ผิดนะคะ แต่ที่มันเป็นประเด็นดราม่าคือยิงที่กล่องศพค่ะจริงๆว่ากฎในการเล่นเกม Free Fire เนี่ยก็ไม่ได้มีบอกนะคะว่าการซ้ำศพมันผิด บางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไร เขาจึงไปซ้ำศพคนอื่นกลับ แต่ก็มีผู้เล่นบางส่วนนะคะ มองว่าการซ้ำศพเหมือนเป็นการดูถูกนะทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าต่างๆตามมาสำหรับพี่มินก็รู้สึกว่าการซ้ำศพเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เราควรจะให้เกียรติกันมากกว่า แต่พี่ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่าหัวร้อนอะไรนะคะ เวลามีคนมาซ้ำดังนั้นวันนี้ Mouth Min นะคะ จะไปทำการสอบถามความคิดเห็นของผู้เล่นชาว Free Fire จำนวน 10 คน เกี่ยวกับประเด็นการซ้ำศพในเกมว่าเขารู้สึกยังไงเวลาโดนซ้ำศพนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วพี่มินจะไม่ซ้ำศพคนอื่น แต่พี่จะเอาคืนด้วยการกดท่าทางนะคะ แต่ในวันนี้พี่มินจะทำการทดลองไปซ้ำศพคนอื่นก่อน แล้วเชิญมาพูดคุยนะคะแล้วจะใช้ตัวละครชายหญิงสลับกันเพื่อดูปฏิกิริยา แต่ตาไหนที่พี่มินไปซ้ำศพคนอื่นเนี่ย หลังจบตาพี่มินจะไปขอโทษเขาทุกคนนะคะ ไม่ต้องห่วง ซึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหาไปดูอัปเดตใหม่กันก่อน skin ซองควงสีเขียวกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ damage บวก1ความเร็ว reload บวก2ลดความเร็วเคลื่อนที่ค่ะ ซึ่งครั้งนี้มี skin ปืนพาร์ทมามาแล้ว กิจกรรมถึงวันที่ 17 ธันวาคม อยู่ในรูปแบบนี้อีกแล้วนะคะ ให้เราทำการสะสมโทเค็นนะคะ ให้ครบ 5 อันเพื่อแลกรับ skin ปืนไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะแรกๆอ่ะออกง่ายป๊าบป๊าบป๊าบนี่คือพี่มินตัดมาเฉพาะตอนที่มันได้นะคะ จริงๆคือเกลือมากค่ะ แล้วเราก็มารับนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 1,600 เพชรหรือประมาณ 600 บาท ซึ่งคนไหนที่มี skin ซองควงไซตามะอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องมาสุ่มนะคะ เพราะว่ามันคล้ายกันเลยเปลี่ยนแค่ตัวล่างตัวเดียวตู้สุ่ม skin ปืนนะคะ ครั้งนี้เป็นปืนฮิวแบบ sniper นะคะ เจาะเกราะบวก2อัตรายิงบวก1ค่ะ ลดความเร็วการเคลื่อนที่ ซึ่งอันนี้พี่ว่ามันน่าจะมีผลกับตัวศัตรูนะคะ ไม่มีผลกับเพื่อนเราค่ะ มันคงไม่ช่วยทำให้ยิงเพื่อนได้ดีขึ้นเนาะ ใช้ตั๋วสุ่มไปทั้งหมด 80 ใบ ช่วงนี้กิจกรรมทรชนคนปล้นโลกเนี่ยมีมาเยอะมากๆนะคะ อันที่ผ่านไปเนี่ยก็คือให้ลงไปเล่น 10 ครั้งเนาะเพื่อให้รับกล่องศพสีทอง แต่ครั้งนี้นะคะมีกิจกรรมมาใหม่ค่ะ เป็นชุดผู้ชายเวอร์ชั่น 2 นะคะ ของทรชนคนปล้นโลก อยู่ในรูปแบบของตู้สุ่ม8ทีนะคะแล้วดูโยนเงิน โอ้โห เห็นได้ชัดนะคะว่าพี่มินมีของในนั้นแล้ว มันแปลว่าเกลือค่ะ ไปเราทำการเอาของที่ไม่ต้องการออกไป2ชิ้นนะคะ แล้วก็เริ่มทำการหมุนค่ะ จนแล้วจนรอดก็ออกท้ายๆนะคะ อันนี้กระเป๋าก็ค่อนข้างสวยเลย และพี่มินใช้ไปทั้งหมด 2,252 เพชร หรือประมาณ 800 บาทค่ะ ซึ่งมันมีทั้งหมด 5 ชิ้นส่วนด้วยกันนะคะ แล้วดูกระเป๋าของมันเลเวล 1 2 3 แบกทีคือหลังแอ่นถูกไหม แล้วก็ตู้สุ่ม Diamond Royale นะคะ กับแฟชั่นกวีเอกยุคกลางนิทานพื้นบ้าน โอ้โห ชื่อจะยาวไปไหนเนี่ย พี่ฟิลบอกว่ามันคล้ายๆปีเตอร์แพนนะคะ ก็สามารถมาสุ่มได้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม มาลองสักตั้งหนึ่งนะคะ เฮ้ย ได้เหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ ได้แว่นค่ะ ก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปสอบถามเหล่าผู้เล่นกันเลย ซึ่งพี่มินจะไปเล่นในโหมดหมาป่าเดียวดายนะคะ เพราะมันขึ้นชื่อว่าเป็นโหมดแห่งการซ้ำศพ มีแต่ผู้ติดตามมาบ่นให้ฟังตลอดเลยว่าเล่นทีไรก็โดนซ้ำทุกทีนะคะ เราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยอ้าว กลายเป็นว่าพี่มินกดผิดค่ะ เรามีเพื่อนร่วมทีมเฉยเลย แล้วฝั่งนั้นก็เป็นคนเลือกอาวุธปืนก่อนนะคะ เดี๋ยว sniper ใครมันช่างเลือก sniper โอ้โห แบบนี้นะ เอา M79 มายัดหน้าพี่มินเลยยังจะดีกว่า หน้าที่พี่หมดแล้ว คือมันปรับการเลือกอาวุธใหม่นะคะ มันก็ท้าทายแหละ แต่เราต้องช่วยเพื่อนยิงค่ะ นี่ กลายเป็นลำบากเพื่อนซะงั้นน่ะ ดูดิ เขาเล็งได้ยังไงอะระยะมันใกล้ขนาดนี้ โอ้ ยิงโดนเฉยเลย แบบนี้ต้องแบบเก๊กแล้วไหมอะ แต่กลายเป็นว่า พวกนั้นซ้ำศพกระจายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้เล่นที่ถูกซ้ำศพค่ะ อย่างแรกเลย รู้สึกยังไงนะคะ ที่โดนซ้ำศพหัวร้อนบ้างหรือเปล่า
ไม่เล่นหัวร้อนครับ
โหสุดยอดเลย แล้วเคยไปซ้ำศพคนอื่นบ้างไหม
ก็เคยอยู่ไม่ค่อยเยอะหรอก
<laughs> ถ้าหากเขาซ้ำศพเรากลับอะแล้วเราจะโกรธหรือเปล่า
ไม่โกรธครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ เราคิดเปล่าว่าการซ้ำศพอะคือการดูถูกหรือว่าด่าเราว่าเล่นไม่เก่งอะไรงี้
ใช่ครับใช่ ว่าเรากากนะครับ
อ๋อ ก็เลยไม่ค่อยชอบใช่ปะล่ะ แต่น้องคนนี้เขาก็ไม่ได้โกรธนะคะ ที่คนมาซ้ำศพแถมน้องก็เพิ่งอายุ 13 เองด้วย ถือว่าควบคุมอารมณ์ได้ดีมากค่ะ ส่วนคราวนี้เนี่ยพี่มินจะเชิญผู้เล่นที่เขาซ้ำศพเพื่อนเราเมื่อกี้นะคะ เข้ามาในกลุ่มแต่เขาเปิดไมค์ไม่ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงพี่ก็จะถาม ถ้าหากมีคนมาซ้ำศพเราเนี่ย เราจะหัวร้อนหรือเปล่าคะ ไม่ครับ ชินแล้วครับ โอ้โห น่าสงสารน่ะ แสดงว่าคนนี้เขาน่าจะโดนซ้ำศพบ่อยเนาะ เอ้า แล้วอย่างนี้จะไปซ้ำศพคนอื่นเขาทำไมอ่ะ ผมเห็นมีคนแอคก่อนน่ะ คนแอค อ๋อ หมายถึงเพื่อนเราอะเหรอ ช็อตนี้ยังนับอีกเหรอว่าแอค คิดว่าการซ้ำศพคือการดูถูกคนอื่นหรือเปล่าคะ ครับ เอ้า ตัวเองคิดว่าการซ้ำศพอะมันไม่ดี แล้วไปซ้ำศพคนอื่นทำไม แล้วแต่คนจะมองครับ <laughs> เดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นถ้าหากเขาซ้ำศพเรากลับอะแล้วเราจะโกรธไหม ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ คนนี้นี่แอบย้อนแย้งนะ พี่จะสรุปให้ฟังก็คือการซ้ำศพนะคะ คือการดูถูกแต่ก็ไม่ได้โกรธนะคะ ถ้ามีคนมาซ้ำเพราะตัวเองก็ซ้ำคนอื่นเหมือนกัน ขอถามอีกข้อนึงค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย 13 ครับ อ้าว คู่กรณีก็อายุ 13 เหมือนกันค่ะ ก็แล้วแต่มุมมองเลยค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นจริงก็โหดมากเลยนะ เล่นสไนได้เก่งมาก เขาบอกว่าเขินเลย โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ให้สัมภาษณ์ เดี๋ยว เมื่อกี้เขาพิมพ์บอกว่า FC ครับ ผู้ติดตามพี่มินซ้ำศพคนอื่นเหรอเนี่ย ไปอีกตานึงเลย โอ้โห ไม่ทันสู้ค่ะ เขาก็ไม่ซ้ำศพพี่มินเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเชิญคนที่ไม่ซ้ำศพมาคุยกับเราดู ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เปิดไมค์ได้หรือเปล่าคะ อ้าว ไม่มีไมค์เหรอ โอเคค่ะ งั้นพิมพ์ตอบเรามานะ รู้สึกยังไงเหรอกับพวกที่ชอบซ้ำศพคนอื่น เราเห็นเธอไม่ซ้ำศพเราไง น่าเบื่อพวกนี้อ่ะ โอ้โห แสดงว่าโดนมาบ่อยนะคะ ถ้าหากมีคนมาซ้ำศพเราอ่ะ แล้วเราจะซ้ำกับเขาหรือเปล่าคะ ซ้ำไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก โอ้โห คนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ แล้วโกรธไหมถ้าหากมีคนมาซ้ำศพเราอ่ะ ไม่โกรธ โดนจนชินแล้ว โอ้โห คนนี้ก็น่าสงสารเหมือนกันนะ อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ 13 เดี๋ยวนะ เกณฑ์อายุในการเล่น Free Fire คืออายุ 13เหรอคะ มาอีกตาค่ะ ครั้งนี้พี่จะลองยืนนิ่งดูก่อนนะ นี่ <laughs> มีกฎท่าทาง เดี๋ยวแบบนี้คือแบบภูมิใจตรงไหนเนี่ย โอเค ครั้งนี้พี่จะแกล้งเขาคืนค่ะ มาแล้วค่ะ โดนแผนหลอกไปค่ะ กดท่าทางซะหน่อย เอ้า กลายเป็นว่าเขาก็กดท่าทางกลับนะคะ มาถามเขาหน่อยละกัน เห็นเขาไม่ซ้ำศพพี่มินค่ะ คิดว่าการซ้ำศพเนี่ยเป็นการดูถูกคนอื่นหรือเปล่าคะว่าเล่นไม่เก่ง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเราไปซ้ำศพเขาแล้วเขาซ้ำกลับอ่ะจะโกรธไหม
ไม่รู้ครับผมไม่ชอบทำศพใคร
โอ้โห ทั้งไม่โกรธแล้วก็ไม่ได้ไปซ้ำศพใครก่อนนะคะ นี่คือคนดีที่สังคมเกมต้องการค่ะ มาเริ่มทำการซ้ำศพคนอื่นก่อนเลยค่ะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบ ครั้งนี้พี่มินจะเอาตัวผู้ชายมาก่อนค่ะ เหมือนเราจะเจอคู่ต่อสู้เป็นผู้หญิงนะคะ นี่แน่ <laughs> ดูดิเขาจะซ้ำคืนไหม <laughs> ซ้ำคืนนะคะ แต่อันนี้เขาก็ไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะว่าพี่มินไปซ้ำเขาก่อนไง รอให้ฝั่งนั้นเลือกอาวุธนะคะ เฮ้ย สไนอีกแล้วเหรอ เพราะฉะนั้นพี่จะโยนระเบิดน้ำแข็งให้เขาเสียเลือดก่อนนะคะ หุ้ย โดนด้วย เป็นจังหวะเดียวเท่ๆที่จะฆ่าเขาได้ นี่ แปลงร่างเป็นหงอคง เอ้ย เดี๋ยวเขายิงโดนได้ไง ไม่ได้การแล้ว อย่าให้พี่จับสไนจังหวะนี้เข้าชกแล้ว จะหนีไปไหน อุ้ย อย่า โดดหนี นี่ โดด จุกก่อน ยังไงแล้วนี่ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ เราต้องยิงกี่เขาค่ะ โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวน้องๆจะมองพี่มินไม่เหมือนเดิมนะคะ เอ้ย นี่พี่ก็พอเล่นสไนได้นะ ไม่อยากจะคุย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถามความคิดเห็นของคนที่เราซ้ำศพนะคะ ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เปิดไมค์ได้ไหม ขอถามหน่อยค่ะว่าคิดว่าการซ้ำศพคือการดูถูกหรือเปล่าคะว่าเราเล่นไม่เก่ง
อ๋อเปล่าแค่ไม่ชอบให้ใครมาซ้ำศพ เฉย
อ๋อ แล้วเวลาโดนซ้ำอ่ะ หัวร้อนปะ
ๆมันไม่ได้มีความรู้สึกหัวร้อนนะแค่ไม่ชอบให้ใครมาซ้ำศพเฉยๆเราบอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่เราแค่ไม่ชอบ
อ๋อ เข้าใจแหละ แล้วปกติแล้วอ่ะไปซ้ำคนอื่นบ้างไหม เพราะเมื่อกี้ก็ซ้ำกลับเรามาเหมือนกัน
ไม่ค่อยเกิดไม่มีคนซ้ำก่อน
<laughs> คือปกติอ่ะเราก็ไม่ได้ไปซ้ำศพใครหรอก แต่วันนี้เรามาทำคลิป อยากรู้ไงว่าถ้าหากเราไปซ้ำศพแล้วจะโดนคนอื่นด่าหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
<laughs> เออ แล้วขอถามหน่อยได้ไหม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ค่ะเอิมอายุ17ค่ะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นเด็กโตมาหน่อยนะคะ แล้วถ้าหากเจอคนซ้ำศพจะทำยังไงคะ
ถ้าเกิดเราซ้ำเสร็จถ้าเกิดแบบมันไม่ได้ซ้ำหลายรอบอะเราก็จะย่อให้ก่อนเพราะถือว่าดีลกันอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนอื่นเราไม่รู้
เฮ้ย อันเนี้ยพี่ชอบค่ะ มีการทำข้อตกลงกันก่อนนะ แต่เมื่อกี้เนี้ยต้องขอโทษด้วยนะคะ ซ้ำศพไปเยอะเลย แล้วก็ขอบคุณที่ให้ข้อมูลค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ บายค่ะ ครั้งนี้พี่มินจะเอาตัวผู้หญิงไปซ้ำศพดูบ้างค่ะ โอ้คู่กรณีก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน นี่ ซ้ำโชว์ซ้ำโชว์ <laughs> ซูม scope ไปซ้ำอ่ะคิดดู คือพี่ซ้ำเขาเยอะมากค่ะทุกคน ดูดิเขาจะซ้ำไหม ไม่ซ้ำค่ะทุกคน เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ เพราะฉะนั้นเราขอมาถามความรู้สึกหน่อยนะคะ โกรธไหมเวลาที่มีคนมาซ้ำศพอ่ะ ไม่โกรธนะคะ โอ้สุดยอดเลย คิดว่าการซ้ำศพคือการดูถูกผู้เล่นคนอื่นหรือเปล่าคะ สำหรับเรามองว่ามันไม่เกี่ยวนะคะ อ๋อ แล้วเคยไปซ้ำศพใครบ้างหรือเปล่าคะ ไม่เคยเลย โอ้สุดยอดค่ะ แล้วระหว่างซ้ำศพกับกดท่าทางอ่ะ อันไหนหัวร้อนกว่ากัน อ้าว กลายเป็นว่าคนนี้นะคะ ไม่ชอบการที่เขามากดท่าทางใส่มากกว่า ขอถามหน่อยอายุเท่าไหร่คะ15 โอเคค่ะ ก็เป็นวัยรุ่นมาแล้วเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยสำหรับคำตอบนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่เมื่อกี้ซ้ำศพไว้เยอะเลย จากนั้นพี่มินก็ไปถามอีกหลายๆคนค่ะ แล้วก็ได้คำตอบมาเหมือนกัน
ไม่โกรธ
คนนี้ก็ไม่โกรธนะคะ แล้วคิดว่าการซ้ำศพคือการดูถูกคนอื่นหรือเปล่า
ใช่แล้ว
อ้าว ถ้าหากการซ้ำศพอะหมายถึงว่ามันด่าเราว่ากากอะทำไมถึงไม่โกรธหรอ
เก็บอาการ
ขอโทษนะ อายุเท่าไหร่อ่ะ
ขวบ
โอ้โห น้องคนนี้เขาเก่งมากเลยค่ะ ที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี
โกรธครับโกรธครับ แล้วผมว่าจะกดรายงาน เราไม่เคยซ้ำศพใครก่อนนะเราว่าแต่นายจะเล่นไฮไลท์ไง อายุ15 15 16ครับไม่ใช่16
เอาละค่ะ ที่จริงแล้วอ่ะพี่มินก็ตั้งใจว่าจะสัมภาษณ์ให้ครบทั้ง10คนนะคะ แต่บางตาเนี่ย พอพี่มินซ้ำศพเขาเสร็จใช่ปะกลายเป็นว่าเขาออกจากเกมไปเลยก็มี บางคนชวนมาแล้วก็ไม่เข้ากลุ่มนะคะ แต่เท่านี้เนี่ยเราก็เห็นได้ชัดแล้วค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็คงรู้สึกไม่โอเคนะคะ กับการที่โดนซ้ำศพ ส่วนมากที่เจอนะคะ ถ้าหากเราไปซ้ำเขาก่อนเนี่ยเขาก็จะซ้ำกลับค่ะ แบบนี้ไม่ผิด แต่ถ้าหากคนไหนไปซ้ำคนอื่นเขาก่อนแล้วเขาซ้ำคืนแล้วหัวร้อนเนี่ย อันนี้เนี่ยคนทำคนอื่นก่อนแล้วไปด่าเขานั่นแหละค่ะที่ผิดเนาะ อย่างตี้พี่มินนะคะ ก็ไม่ได้ไปซ้ำศพใครก่อนเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้โกรธด้วยที่มีคนมาซ้ำ
ก็เขาถ้าเขาซ้ำเราก่อนเราก็แค่ซ้ำคืนพี่
อ๋อ
ไว้
เย้
เฮ้ย หมดแม็ก
อัดคลิปอยู่ ตัดตัด ตัดออก
ทำเป็นแบบว่าตีนอ่ะ
โอเค โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าไปซ้ำศพใครเขาล่ะ
Okay.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่